ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะบอลทุกเย็น ใครกันหนอ
มุมนี้จะแยกเป็น วิชาที่จะไว้ใช้อ่านเลย อย่างเช่นกองนี้ปึ้งนี้ก็เคมีหมดเลย ก็เรารู้ๆกันอยู่ว่าสถาบันไหนนะครับ ก็นี่ อันนี้ก็เคมี แล้วก็ฟิสิกส์ ก็ เป็นแพ็คเดิมเหมือนกัน แล้วก็ชีวะ
อืมเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะเลยใช่ไหม
นี่ชีวะ ใช่แล้วก็มีข้อสอบแบบปริ้นมานั่งทำด้วย ปริ้นมาเผื่อปริ้นไว้นั่งทำ แล้วก็แนะนำแบบสรุปไว้นะครับ จดสรุปไว้ ผมก็แบบสรุปไปได้บางเรื่องเอง เรื่องที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่
ความถนัดแพทย์ก็ทำแต่โจทย์ค่ะ ก็ของ on demand เลยนะคะ
ก็เน้นๆอันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เรียนก็จะมีอันเนี้ยค่ะ ไป อันนี้นะคะ เล่มนี้ อันนี้ทำหมดแล้ว ทำไปแล้วเล่มหนึ่ง
อืม
และอันนี้ก็ใกล้จบแล้วเหลือจริยธรรม
อ๋อ
ค่ะ
ก็ถือว่าอ่านได้เร็วนะ
ค่ะ
เล่มหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานไหม
เล่มหนึ่งเหรอคะ ก็คือถ้าว่างๆก็เอามาทำอะค่ะ ถ้าตั้งใจจริงๆไม่เกินเดือนก็จบแล้วนะคะ
ตอนหนึ่งเล่มใช่ไหม
ค่ะ
อืมอันนี้คือรวมแบบหลายๆวิชาป่ะหรือว่า วิชาเดียวเลย
ใช่ค่ะ อันนี้คือเฉพาะความถนัดแพทย์เลย รวมทุก part ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่กสวท เอาไว้ปิดหน้าไว้ก่อน
หน้าต้องเซ็นเซอร์หน้า
<laughs> ปิดหน้าไว้ก่อนเซ็นเซอร์หน้าไว้ก่อน ได้สนามเตรียมอุดม
สบายสบายแล้วไม่ไกลมาก
มีแล้ว มีตึกมีห้องนะฮะ เซ็ตโพยสบายอย่างงี้
โอ้สบายสบาย
<laughs> ล้อเล่นนะ
สอบเสร็จก็เดินมาบุคคลต่อเลยสยาม่ต่อ
ครับ ใช อืม ถูกต้อง
นี่ก็ถือว่ามีมีกี่เล่มนะสำหรับสำหรับที่เตรียมตัวสอบกสพท
ค่ะ ความถนัดแพทย์ก็จะใช้สามเล่มนี้นะคะ ก็ทำโจทย์ให้หมด
ก็เป็น
เหลือเหลือเก็บอีกนิดเดียว
on demand
ใช่ค่ะ
แล้วก็
อันนี้ วิชาเฉพาะแพทย์ แล้วก็เล่มนี้
อืม คือสามเล่มนี้คือเขาเรียกอะไรนะเป็นเคล็ดวิชา
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้เขาออกเล่มใหม่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะ สำหรับรุ่นน้องปีหน้าก็ให้ซื้อเล่มใหม่
อ๋อ
เพราะเขาจะได้อัปเดตข้อสอบค่ะ